สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะกับงานของดีของเด่นสกลนครประจำปี 2567 ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ของการจัดงานแล้วนะคะ และอย่างที่เราได้บอกไว้แล้วว่าในงานของเรานั้นจะมีการไลฟ์แจกของรางวัลสำหรับร้านต่างๆในงานนะคะที่ได้มอบรางวัลมาให้วันนี้อยู่กับอีกหนึ่งร้านค่ะที่จัดกิจกรรมร่วมกับเราค่ะหน่อยสมุนไพรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหน่อยสมุนไพรนะคะแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ หน่อยสมุนไพรนะคะ เป็นโอท็อป4ดาวของอำเภอตาลสุมค่ะ
ว้าวเป็นของดีโอท็อปสีดาวของตาลสุมอุบลราชธานีของเรานี่เองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับหน่อยสมุนไพรนั้นได้ยินข่าวว่าเป็นกูรูเรื่องไฝเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงเอ่ยไหนบอกท่านผู้ชมทางผ่านโซเชียลหน่อยสิคะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราผลิตขึ้นมาแล้วก็เราสานต่อภูมิปัญญาของบรรพบุรุษด้วย เรามาทำในเชิงวิชาการก็คือไปทำเข้าในระบบ แล้วก็ทำวิจัย
อันนี้คือเป็นครีมตัวนี้คือเป็นครีมแต้มไฝ
แล้วก็มีการพัฒนาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หูด
ใช่ค่ะ
สิว
ค่ะ
อะไรต่างๆใช่ไหมคะแต้มให้มันออกไปจากร่างกายตัวนี้เป็นตัวครีมซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือเราได้ทำการวิจัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในระดับประเทศมาเพราะฉะนั้นคือมั่นใจได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สถาบันวิจัยแล้วนะคะอีกสักครั้งหนึ่ง
อันนี้จะเป็นของกระทรวงวิทย์แล้วก็สวทช
ค่ะ
ที่เราเข้าร่วมอะค่ะ แล้วก็ข้อดีคือเราได้อนุญาตใช้เครื่องหมายลงในผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
นี่ใช่ไหมคะก็คือมั่นใจได้เลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วจะไม่มีอาการแพ้ไม่มีอาการที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นเป็นอันตรายอย่างแน่นอนนะคะและนอกจากจะวิจัยที่ประเทศไทยเราแล้วเนี่ยได้ยินข่าวมาว่า
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ ค่ะ
ไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะคือทีมที่ทำด้วยกันเนี่ยค่ะ ไปคว้ารางวัลที่ประเทศญี่ปุ่นมา
ว้าวคือเราไปแข่งขันมาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับครีมตัวนี้และญี่ปุ่นก็ให้รางวัลมาด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่คือการันตีได้เลยว่าคุณภาพของหน่อยสมุนไพรในการกำจัดแต้มไฝขี้แมงวันติ่งเนื้อกระจุดด่างดำต่างๆเหล่านี้คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
หายแน่นอนโดยการันตีว่า
ใช่ค่ะ
หายภายใน
ใช่ คือถอนรากถอนโคนแล้วก็ไม่กลับมาอีก เรา
ครั้งเดียวนะคะ
จะเห็นผลในครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี่เลยค่ะ นี่คือข้อดีของเราเลย
ครั้งแรกที่ใช้คือจะเห็นผลเลยทันที
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การันตีได้จากรางวัลจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ทีมวิจัยจากสถาบันวิจัยระดับประเทศของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ครีม
ค่ะ
แต้มกำจัดไฝขี้แมงวันติ่งเนื้อกระจุดด่างดำต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ๋อ ตัวนี้ปกติ 5 กรัมนี้เราจะอยู่ที่ราคา 790 บาท
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ 590 บาท
590 บาทเฉพาะในช่วงงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของดีของเด่นสกลนครของเรานี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าถูกมากๆเลย
ค่ะ
กับ ครีมที่ได้รับการวิจัยอะไร
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆได้รับรางวัลมาในระดับ
ค่ะ
สากลด้วยนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยจริงๆว่าเนี่ยของดี
อันนี้ของเราเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะเพราะว่าเราจดสิทธิบัตรไว้ด้วย
ว้าว เนี่ยเห็นไหมถ้
มีสิทธิบัตรความเป็นสมุนไพรด้วยค่ะ
าเราไม่จดเนี่ยรับรองว่ามีคนเคลมแน่นอน
ค่ะ
นะคะต้องคือหลายประเทศอาจจะจ้องเคลมเราอยู่เราก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จดสิทธิบัตรเอาไว้เลย
ค่ะ ค่ะ
ของดีของไทยเรานะคะถ้าใครสนใจเนี่ยมาได้เลยถ้าใครไม่อยากจะไปจี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไฟจี้นั่นจี้นี่แบบเลเซอร์บางคนกลัวนะเลเซอร์แบบควันออกปุ้ยปุ้ยปุ้ยอย่างนี้ไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
กลัวบอกว่าผิวหนังเราจะไหม้หรือเปล่าแต่ถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะเป็นสมุนไพร
ค่ะ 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 ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมคะอันนี้คุณหน่อยการันตีได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือข้อดีคือชุดหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ
ได้อยู่ประมาณ50 ถึง 80จุดเลยค่ะ
ว้าวต่อชุดเลยนี่นะคะ
พอชุดหนึ่งเนี่ย ใช่ค่ะ
ทั้งเนื้อตัวร่างกายเรานี่นะคะ 50-60 จุดเลย
ไม่เปลือง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต้มได้เยอะไม่เปลือง
โอ้โห คุ้มเรียกว่าคุ้มสุดๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะตรงนี้ซื้อได้เลยนอกจากที่เราจะมีครีมแต้มไฝแต้มหุ่นแล้วเนี่ยที่บูธของหน่อยสมุนไพรนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจอีกบ้างคะลองแนะนำสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ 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 ตัวที่เป็นนางเอกพี่แล้วก็จดสิทธิบัตรถ้าพูดถึงตัวนี้เนาะ
เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อน ค่ะ
ตัวนี้คือพี่จะทำในลักษณะเป็นรูปแบบของครีมตัวครีมที่จะมาแต้มไฝแต้มกระแต่ว่าตัวสูตรน้ำที่อยู่ในสิทธิบัตรเดียวกัน
ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นตัวสะเก็ดเงินแพ้เคมีแล้วก็เป็นตัวเชื้อราเล็บเล็บขบพวกน้ำกัดเท้าเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะใช้ได้เลยแล้วก็
ก็คือตัวสีฟ้านี่คือแก้สะเก็ดเงินใช่ไหมคะเป็นแบบสูตรน้ำเนาะตัวนี้นะคะทาได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือมันจะอยู่ในครอบคลุมของสิทธิบัตรด้วยกัน
สีชมพูตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์ฉีดพวกเชื้อราเล็บมือเล็บเท้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวเนี้ยต่างชาติเขาชอบมากเลยค่ะเพราะว่าตัวเนี้ย
ได้นะคะ เพราะอะไรคะ
พี่ส่งไปที่รัสเซียแล้วก็ที่อิตาลีลูกค้าสั่งใช่ค่ะ
โอ้ ระดับยุโรปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้พี่ส่งมา20กว่าปีแล้วนะไม่ใช่เพิ่งส่งนะใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าแถวรัสเซียอิตาลีนี่เขาหนาว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคือน้ำแข็งกัดมือกัดเท้าเขาตลอดใช่ไหมคะเนี่ยช่วยได้
ใช่ค่ะ แล้ว อันเนี้ยคือสาเหตุที่พี่ได้ส่งก็คือลูกเขาเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาใช้ผลิตภัณฑ์พี่ไปแล้วเขาถือกล่องเนี่ยค่ะไปหาซื้อตามร้านขายยา
ค่ะ ปรากฏว่า
เรื่องของเรื่องเจ้าของพูดแล้วขนลุก <laughs> เจ้าของร้านขายยาเขาเห็นแล้วเขาก็ดูข้อมูลพี่
<laughs> ค่ะ
แล้วเขาก็สั่งพอสั่งไปแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกรุ๊ปมาค่ะเขาก็
อ่า
มาสั่งเรื่อยๆนี่คือที่มาทำไมใช่ค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ กับร้านขายยานั้นใช่ไหมคะ
แต่ละร้านที่เขาทำเกี่ยวกับกรุ๊ปทัวร์ต่างประเทศเขาก็สั่งพี่มาตลอดเลย
โอ้โหอย่างนี้ก็คือ 20 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้ออเดอร์ตลอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้โหระดับโลกนะ
แล้วเขาก็ส่งตลอดแล้วเขาก็บอกว่าที่รัสเซียลูกค้าที่รัสเซียค่ะเขาก็ทักมาคุยอยู่เขาบอกว่าเขาใช้ดีมาก
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาจริงๆนะคะหน่อยสมุนไพร
เขาเดินหา พี่ก็เลยพยายามรักษามาตรฐานไว้แต่เขาจะจำ
ค่ะ
packing คือเราจะเปลี่ยนไม่ได้เวลาเราส่ง
แพ็กเกจจิ้งแบบนี้เลยสีนี้เลยห้ามเปลี่ยนไม่งั้นเขาจะจำไม่ได้เพราะว่าของเรามันเป็นภาษาไทยทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะแต่เขาก็ไปครอบเป็นภาษารัสเซียเขาครอบอีกที
นี่นะได้ส่งไปถึงส่งรัสเซียแล้วนะคะไม่ธรรมดาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้แล้วยังมีผลิตภัณฑ์อะไรอื่นอีกบ้างคะสำหรับที่บูธของหน่อยสมุนไพรค่ะ
ค่ะ ตัวที่เป็นนางเอกพี่ตอนนี้ก็จะมีตัวมะกรูดอันนี้เป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะคะของพี่อ่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรคะ
เป็นมะกรูดสครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงเนี่ยผมกำลังขึ้นเนี่ยหมักผมถ้าผมร่วงเยอะๆนะมันจะขึ้นเป็นลูกเลยแล้วก็
ค่ะ
แพ้เหงื่อคันตามตัวเงี้ยค่ะเอาตัวนี้ทาได้เลย
เป็น ใช้ตัวนี้ได้เลยคือตัวนี้มันเป็น 2 in 1 ที่อยู่ในแพ็กเกจนี้นะคะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
body wash แล้วก็เป็นแชมพูได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้จะไม่มีฟองเพราะว่าเขาเป็นธรรมชาติ แล้วก็เวลาคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัว แรงๆเอาทาเลยค่ะ
ทารักแร้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้า
ทาแล้วทิ้งไว้เลยกลิ่นตัวเราจะไม่มีด้วยค่ะ
ว รอเขาแต่ดีจังเลยเพราะมะกรูดเขาก็มีคุณสมบัติแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ ซอกคอดำรักแร้ดำซอกขาดำได้หมดเลยค่ะ
รอเขาแต่ต้องเอาไปใช้
ยกเว้นใจดำไม่ได้
อันนี้ต้องควักหัวใจแล้วทานะคะใจดำนี่แก้ยากนิดนึงนะ
<laughs> ใช่ <laughs> ใช่
แหมต้องลองไปใช้ดูนะใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรดำอ่ะซอกคอรักแร้อะไรต่างๆค่ะอย่างนี้คือหลอดเท่าไหร่คะ
<laughs> อ่า ค่ะ ใช่ อันนี้ไม่เกินอาทิตย์ค่ะเราจะตอบโจทย์ได้เลยแค่ทาทิ้งไว้ ค่ะ อันนี้พี่ขายปกติมันจะอยู่ที่180 บาทแต่ว่าตอนนี้พี่โปรโมชั่นอยู่ที่100เฉพาะงานนี้
ค่ะ 100 100ถ้วนๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้
เฉพาะงานนี้นะคะพี่ให้ 100
แล้วนี่คือแบบน่าซื้อทั้งหมดเลยเนี่ยพิธีกรก็เริ่มแบบว่าสนใจอยู่หลายตัวแล้วนะคะตอนนี้ต้องเอาไปลองดูว่า
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเป็นสมุนไพรยังไงมันก็ดีต่อร่างกายอยู่แล้วนะคะ
ได้ ใช่ค่ะธรรมชาติ
ฝั่งนี้ล่ะคะ
คือเรามาเองด้วยตัวนี้จะเป็นเจลน้ำมันเมล็ดองุ่นค่ะ
มีอะไรบ้างคะ ตัวนี้
อันนี้ไว้สำหรับฟื้นฟูผิวเติมร่องผิว ใครที่มีปัญหาเรื่องร่องผิวลึกๆอะค่ะเราก็ทาได้เลย
คือเป็นเซรั่มเป็นเจลใช่ไหมคะทาได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้จะทำจากว่านหางจระเข้ ค่ะตัวหลักๆพี่จะเป็นน้ำมันเมล็ดองุ่นแล้วก็ว่านหางจระเข้
ค่ะหลอดเท่าไหร่คะ
ตัวเนี้ย จะเริ่มต้นอยู่ที่650แต่ว่าพี่ก็มาโปรโมชั่นเหมือนกันคืองานนี้พี่โปรโมชั่น เกือบทุกตัวเลยใช่ค่ะ
ทุกตัวเลย
เพราะว่าอยากให้คนที่เขามีปัญหาเรื่องผิวเรื่องร่องผิวเนี่ยค่ะมาใช้แล้วก็
ค่ะ ตัวนี้เป็นหลอดเล็ก
พอ ใช่ค่ะหลอดเล็ก 10 ml ใช่ค่ะอันนี้พี่โปรโมชั่นอยู่ที่500
เริ่มที่ 600 650 บาท 500 บาทถ้วนเลยนะคะถ้วนๆเลยจัดให้
ใช่ค่ะใช่โปรโมชั่นให้เลยค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวสะเก็ดเงิน
เป็นสเปรย์เมื่อสักครู่นี้เป็นแบบสูตรน้ำ
ใช่ค่ะ อันนี้ขนาด120 ml ตัวนี้จะ60 ml
ค่ะ
พี่จะมี2 ไซส์
อันนี้ราคาอยู่ที่
อันนี้อยู่ที่380 บาท
ส่วนนี้
อันนี้อยู่ที่550
ค่ะก็เป็นสเปรย์ก็ใช้ได้นานหน่อยนะคะตัวนี้
ใช่ ใช่ค่ะ คือฉีดขวดแรกเราจะรู้ผลแล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์พี่มันจะตอบโจทย์ตรงนั้นเลย
จะรู้สึกได้ทันที
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะว่ามันตอบโจทย์เราจริงๆส่วนตัวนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเจลเหมือนกันค่ะแต่เป็นตัวไซส์ใหญ่
จะเป็นแพ็กเกจ ที่เป็นไซส์ใหญ่บีบออกมา
ใช่ค่ะ ราคาก็จะปรับขึ้นแต่ก็มีโปรโมชั่นเหมือนกัน
ค่ะอันนี้ล่ะคะ
เหมือนกันค่ะตัวเดียวกัน
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเช่นเดียวกันก็เป็นแพ็กเกจที่หลากหลายนะคะ
ใช่ค่ะพื้นผิว ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นน้ำมันเหลือง คือพี่ก็ ใช้อยู่แล้ว แล้วก็เวลาพี่ไปทำบุญไปอะไร พี่ก็เอามา แล้วก็มาลงที่ร้านด้วยอันนี้เป็นของเพื่อน
น้ำมันเหลืองนี่ช่วยคุณสมบัติเป็นยังไงคะ
อันนี้พี่ไม่ได้ทำเองนะ ของเพื่อน เอาบอกเลยใช่ค่ะ
น้ำมันเหลืองก็น่าจะเป็นพวกแบบ
มันจะช่วยเรื่องเขาเรียกว่าผ่อนคลาย
เคล็ดขัดยอกนี่
วิงเวียนศีรษะ
คือนวดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พวกนิ้วล็อกอะไรก็ได้หมดเลย
นี่สำหรับนักกีฬาต่างๆนะจะเป็นรูปแบบนักตีกอล์ฟอะไรเงี้ยถ้าใครเป็นปวดเมื่อยก็สามารถจะใช้นวดผ่อนคลายได้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ เอาอันนี้มาทำออเดอร์เผื่อเพื่อนไปด้วย
ค่ะเดี๋ยวดูฝั่งนู้นนะคะยังไม่หมดเยอะมากนะคะหน่วยสมุนไพรค่ะ
ค่ะ ตัวนี้พี่จะเป็นแชมพู
นี
นางเอกพี่เหมือน่กัน อันนี้พี่ส่งที่ มหาลัยจุฬาด้วย
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าใครที่มีปัญหาเรื่องผม
โอ้
ผมร่วง ผม เขาเรียกว่าผมที่ มันเหมือนว่าเป็นขุยอะค่ะ เป็นรังแค
อ๋อเหมือนจะเป็นรังแคเป็นขุย
นะใช่ แล้วก็แพ้
เชื้อราบนหนังศีรษะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แพ้ แล้วก็ คนที่มีปัญหาเรื่องผมขาวเนี่ยค่ะ เนี่ยเหมือนพี่เนี่ยใช้มันก็จะเคลื้อบใช่ค่ะ
ใช้ได ใช่ไหม เพราะว่าอัญชันนี่ไม่
เราต้องพอกทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ มันจะเคลือบผมเรา
ค่ะ อัญชันมีคุณสมบัติที่ทำให้ผมดกดำเป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้ผมงอกขึ้นใหม่ด้วย
เร็วด้วย
ใช่ค่ะผมไม่ร่วงง่าย
นะคะ ค่ะตัวต่อไปค่ะ
อันนี้จะเป็นสบู่ค่ะ สบู่นมข้าวหอมนิล แต่ว่าตอนนี้พี่จะใช้นมข้าวหอมมะลิแทน
โอ้หอมมะลิเลยนะคะเกรดพรีเมียมเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ คือเรามาสกัดเอา อันนี้เราทำเองด้วย แต่เรา อันนี้พี่ทำส่งจีน เขาสั่งพี่ครั้งละ500ก้อน
ประเทศจีนที่มีประชากรเป็นแบบพันๆล้านคน
ใช่ค่ะ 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 เขาเอาของถูกมาขายเรา
ตลาดใหญ่มาก
แต่พี่ส่งเขาอีกราคาหนึ่งนะพี่เอาของบ้านเราส่งไป <laughs> อันนี้จากกรุ๊ปทัวร์เหมือนกัน
นั่นไงเห็นไหมนี่คนไทยเราก็ฉลาด
ทัวร์คนจีนเข้ามาสั่ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะเนี่ย
พี่ก็เลยได้จากกรุ๊ปทัวร์
ต่างชาติเนี่ยเขารู้ว่าอะไรดี
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะคนไทยเราก็อย่าพลาด
คือเขามาใช้ พี่ไปลงที่เจเจมอค่ะ เขาใช้แล้วเขาก็มาเหมาเป็นกรุ๊ปทัวร์มาเลย
โอ้
ใช่
เนี่ยเราก็ส่งต่างประเทศกันไปเลยนะคะ
ใช่ตอนนี้ก็มีแต่ส่งเขา เขาสั่งครั้งละ500ก้อน
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะทางด้านนี้นะคะ
อ๋อตัวนั้นเป็นน้ำมันมะพร้าว
เดี๋ยวกล้องซูมเลยนะคะซูมผลิตภัณฑ์เลย
อันนี้จะเป็นตัวกินใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ใช้กินใช้ดีท็อกซ์ แล้วก็เป็นน้ำยาบ้วนปาก
ตัวนี้ใช่ไหมคะน้ำมันมะพร้าว
ใช่
ด้านล่าง
อันนั้นเป็นน้ำยาบ้วนปากค่ะ ทำให้ฟันทน ฟันที่โยกโยกอะค่ะ อมเลยค่ะ แน่น
เหรอคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็พวกที่แบบเป็นคราบ
ใช่อันนี้ มันจะเป็นที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เขาทำอยู่แล้ว แล้วก็มาทำตลาดช่วย
ตัวนี้นะคะใครที่บอกว่า
ค่ะ
ฟันเป็นคราบ
ใช่ค่ะ
อาจจะด้วยการสูบบุหรี่ชากาแฟ
ฟันทนเนี่ย พอดีลูกชายพี่อ่ะเขาสอบติดเตรียมทหารเขาฝึกเนาะการฝึกเยอะๆ
ค่ะ
พี่ก็มีตัวเนี้ยตัวแล้วก็ตัวครีมมะกรูดนะคะ
อ่าสองอย่าง
พี่เอายกให้นักเรียนเลย นักเรียนที่มีปัญหา
นักเรียนเตรียมทหารนะคะ
ใช่ค่ะ เขาจะฝึกเยอะๆ แล้วเขาตอบโจทย์แล้วเขาก็ ไปเล่าให้พ่อแม่เขาฟังพ่อแม่เขาโทรมาขอบคุณใหญ่เลย
ค่ะ โอ
คือเราได้ดูแลลูก้เขาด้วยไม่ใช่ว่าเราดูแลแค่ลูกเราเอง
ได้บุญไปอีกนะคะตรงนั้น
ใช่พี่ก็สั่ งไปให้ลูกๆเขาคือบางที ไปฝึกเนาะการแปรงฟันการดูแลตัวเองมันอาจจะไม่ได้เต็มร้อย
ใช่ค่ะ
อยากพี่ให้ลูกไปทำไปอมแล้วก็เขามีปัญหาเรื่องแพ้เหงื่อแพ้อะไรเนี่ยค่ะพี่ยกไปเป็นลังเลยให้เขา
เพราะว่ารอดอเขาฝึกหนักเหมือนทหารนะก็จะมีเหงื่อมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ ลูกๆพอใจมากนี่คือสิ่งหนึ่งคือเราได้เทสด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำมันตอบโจทย์ไหม
ก็สามารถใช้ได้ ค่ะ ค่ะ
คือเราต้องกล้าให้แล้วก็กล้าที่จะแบบว่าคนที่เป็นนะคะเขาก็มาขอบคุณเรา
เห็นผลเห็นผล่นะคะ
ใช ใช่
ถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวแล้วเราขายเท่าไหร่คะขวดนี้
อันนี้อยู่ที่650ค่ะ
ค่ะแล้วตัวนี้ราคาขวดเล็ก
ใช่ อันนี้อยู่ที่ขวดละ100ค่ะ
100เท่านั้นเองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็คืออมนิดนึงใช่ไหมคะไม่ได้เยอะเนาะ
ใช่ค่ะไม่เปลืองค่ะมันจะเฝื่อนๆนิดนึงแต่มีปัญหาเรื่องแผลในปากเรื่อง
อืม
เขาเรียกว่าฟันโยกหรือว่าปวดฟันเอาอยู่เลย
ช่วยได้หมดเลยอมและกลั้วด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ กวกได้ค่ะ
กลั้วประมาณกี่นาทีคะถึงจะบ้วนทิ้ง
ใช่ ก็ประมาณ 10 นาที5 นาทีก็อยู่แล้วค่ะ
ให้ใช้ประมาณนั้น
แล้วเราจะรู้เลยว่าฟันเราแน่นมาก
รู้สึกได้เลย
เพราะว่าใครที่มีปัญหาเรื่องฟันพี่บอกเลยว่าแนะนำเขาไม่ต้องไปถอน
อืม
คุณต้องรักษาก่อนเพราะถ้าถอนแล้วมันจะมีปัญหา
ใช่เพราะถ้าถอนแล้วก็คือฟันแท้แล้วก็หลุดไปแล้วอาจจะต้องแบบใช้ฟันปลอมเข้าไปมันไม่ใช่ธรรมชาติ
ทำให้ฟัน ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะหลุดได้
ใช่ค่ะคือตอบโจทย์ด้วยตนเองเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเอามาเผยแพร่ต่อดีกว่า
ตลอดชีวิตได้ ค่ะนี่แหละค่ะ
ของดีแนะนำต่อค่ะ
หน่อยสมุนไพรนะคะนี่นะคะชาวเชียลคุณลูกค้านะคะการันตีโอท็อป 4 ดาว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของตันศูนย์นะคะอุบลราชธานี
อันนี้พี่ได้ รู้สึกจะเป็น6 ปีซ้อนได้
โอ
สี่ดาวค่ะ
้นะคะเนี่ย
ค่ะ
ของดีอยู่อุบลราชธานีของเรานี่เองหลายคนก็ไม่รู้ถ้าไม่ได้มางานเนี่ยนะไม่รู้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะพยายามลุ้นห้าดาวอยู่ค่ะยังไม่ได้
จริงๆกำลังพัฒนา
<laughs> แต่ก็รอฟังค่ะ
ค่ะเพราะว่าเราคือผลิตภัณฑ์ของเรานี่คือพัฒนาไปเรื่อยๆไม่มีหยุดยั้งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะตัวนางเอกที่คุณหน่อยได้บอกไปได้เป็นครีมกำจัดไฝหมุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเจ้าเดียวที่เรายังทำตรงเนี้ยอยู่
ติ่งต่างๆ
แล้วเราไปต่อ
ยังไปต่อเพราะว่ายังพัฒนาได้ไปเรื่อยๆปีที่ 32ถ้าเปรียบเป็นคนก็แหม
เป็นปีที่ 32แล้วค่ะที่พี่อยู่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มเข้ากลางคนสร้างตัวได้แล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
กลางคน แข็งแกร่งแล้วนะคะจริงๆแล้วอ่ะคือ
ค่ะ
ถ้าไปถึงปีที่40กว่านี่น่าจะคือมั่นคงและ
ค่ะ ค่ะ
หลักฐานมั่นคงต่างๆแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของหน่อยสมุนไพรนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบจบงานนี้ไปอะค่ะหน่อยสมุนไพรเนี่ยเราจะตามไปซื้อสินค้าได้ทางไหนคะ
ค่ะ อ๋อ พี่จะมี QR code อยู่ที่ผลิตภัณฑ์นะคะ หลังซอง
ให้เก็บไว้เนี่ยทิ้ง
ทุกตัวใช่ค่ะ
นี่ตรงนี้นะคะมันมี QR code สแกนได้เลย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เพิ่มไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้สะดวกสบาย
หรือจะ search เข้าไปใน Google ว่าหน่อยสมุนไพรก็เจอค่ะ
มีใน Google ด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแปะเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ใต้ไลฟ์ของเราอีกทีหนึ่ง
หาง่าย ค่ะ ได้ค่ะ
เผื่อใครสนใจนะสั่งทางออนไลน์ว่าตอนนี้เราก็มีเคอรี่อยู่ก็ส่งกันได้เลยสำหรับหน่อยสมุนไพรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะเราก็พูดคุยกันมามากมายและหลายคนก็รอคอยแล้วนะเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกไปในช่วงท้ายเราจะแจกของรางวัล
ค่ะ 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 ได้ค่ะ
วันนี้หน่อยสมุนไพรแจกอะไรคะ
คือตัวเนี้ยค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ตัวนี้เป็นนางเอกพี่ตัวหนึ่งเหมือนกัน ตัวเนี้ยจะเป็นขนาดเล็ก 30 ml
ก็คือ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือ
ตอนนี้ใครมีปัญหาเรื่องเล็บเล็บขบ เล็บที่เปราะเล็บที่ไม่ทนเล็บไม่สวย
ค่ะ
เล็บที่มีปัญหาแบบโค้งงอผิดปกติ เราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ในการช่วยรักษาอาการต่างๆเหล่านี้และใครที่เป็นเชื้อราในเล็บมือเล็บเท้านี่ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะดูแลเล็บได้เลยค่ะ
ขวดนี้ 30 มิลลิลิตรนะวันนี้หน่อยสมุนไพรจะแจกทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
5 ขวด 5 รางวัล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะโดยจะมี
ใช่ค่ะ ตัวเนี้ย ค่ะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยปกติราคาอยู่ที่190 บาท
ค่ะ
ใช่ อันนี้พี่แจกฟรีเลยค่ะ สำหรับคนที่เป็น
โอ
จะได้รู้จัก้กันมากขึ้น
แจกฟรีสำหรับผู้ที่มาเล่นเกมในไลฟ์สดของเรานี้เท่านั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะค่ะ
5ท่านที่จะได้รับรางวัลนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีคำถามเพียงแค่1 คำถามเท่านั้นนะคะหน่อยสมุนไพรได้เตรียมไว้ไหมคะคำถามให้เวลาคิดนะให้เวลาคิด1คำถามนะคะสำหรับการแจกรางวัล5รางวัลนี้นะสำหรับใครที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะผู้ที่จะมีสิทธิ์ในการเล่นเกมได้รับรางวัลนะคะจะต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กดไลค์กดแชร์โพสต์เป็นสาธารณะใน Facebook ของตัวเองนะคะต้องทำให้ถูกต้องตามกติกานะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ตอบคำถามเข้ามาให้ถูกต้องนะตอบเข้ามาเลยเดี๋ยวเราจะประกาศผลผู้โชคดีในวันนี้ไม่เกิน
ค่ะ
18 นาฬิกานะคะแอดมินจะเป็นคนสุ่มเลือกผู้โชคดีที่ตอบถูก
ค่ะ ค่ะ
และทำถูกต้องตามกติกานะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วกด
ค่ะ
3 เข้ามาหน่อยนะคะถ้าใครยังไม่ได้กด
ค่ะ
3 เราก็อย่ายังไม่เล่นนะคะอันนี้ให้หน่อยสมุนไพร
ค่ะ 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 ค่ะ
ถามคำถาม1 คำถามสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านในไลฟ์สดของเราค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อันนี้พี่ขอเอาคำถามง่ายๆดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เหมือนกับว่าเราคุย คุยแบบเป็นกันเองไม่เครียด
ค่ะ
อันนี้พี่ขอแค่ใครที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายเลขเก้า
อุ้ยเดี๋ยวก่อนอย่างนี้มันก็ต้องโชว์อย่างนี้มันก็ต้องโชว์เลขบัตรในโพสต์หรือเปล่าคะ
พี่ขอเลขเก้า เอาแค่หางท้ายบัตรก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องเอามาหมดนะเดี๋ยวมิจฉาชีพมาหาคุณ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะคะ เพราะถ้าถ่ายมาแล้วก็
ข้อ ค่ะ
เอาแค่
เอาแค่ตัวท้าย
ท้ายก็คือเลข
ค่ะ ใช่
9แล้วก็โพสต์มาในคอมเมนต์ใต้ไลฟ์ของเราในตอนนี้แล้วอุ้ยตายแล้วแหมมันนี่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ต้องเอาหมดแม่
มันพึ่งดวงนะไม่ได้พึ่งแบบกูรู้คำถามอะไรนะคะความรู้ไม่ต้องเอาดวงอย่างเดียว
ใช่ ค่ะ ไม่ต้อง เอาง่ายๆค่ะ
เข้ามาเลยตอนนี้มีใครแบบว่ากด3มาไหมคะมิน มีใครกด3มาไหมคะไม่มีเลยเหรอไม่มีใครกด 3เล่นเกมเลยแต่ไม่เป็นไรมีมาแล้ว2คนโอเค
อืมเหรอ
เกมเราสมบูรณ์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
เกมของเราแจกของรางวัลสำหรับผลิตภัณฑ์ในการช่วยรักษาโรคเชื้อราในเล็บมือเล็บเท้านะคะตรงนี้ขวดนี้ปกติคือราคา 190 บาทนะแจกฟรี
ค่ะ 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 ค่ะ
5 รางวัล
ค่ะ ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข
เก้าใช่
9 นะคะ ถ่ายรูปบัตรคุณมาแล้วก็เอาแค่เลข 9 นะ เลขอื่นคือขีดค่าออกนะคะ
ค่ะ
เลขอื่นขีดค่าออกเลยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องเอามาหมดนะคะ
เพราะว่าที่นี่เขาชอบเลขเก้ากันพี่ก็เลยเอาเลขเก้า
ก้าวหน้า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 นะก้าวหลังและก้าวหน้าต่อไปก้าวหลังก้าวหน้ากัน
ใช่ ใช่ <laughs>
<laughs> เป็นเลขดีมงคล
ใช่ค่ะ
คนไทยชอบเลข 9นะคะ
ก็เลยเอาเลขที่นี่ชอบเพราะที่นี่เพิ่นชอบเลขเก้ากัน
ค่ะ ก็ตอบกันมาเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดมินก็จะเป็นคนสุ่มเลือกผู้โชคดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5 ท่าน 5 รางวัลที่จะ ได้โชคดีรับรางวัลของเราจากกับหน่อยสมุนไพรเราในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ลูกค้าโทรมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราคงจะต้องจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณหน่อยสมุนไพรมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องสมุนไพรแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆให้เราได้ช้อปปิ้งกันในราคาโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสวัสดีนะคะคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ได้ค่ะ ค่ะ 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 ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปกันแล้วค่ะ เจอกัน